สวัสดีทุกคนมากๆนะจ๊ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ทำกินเองก็ได้ นะ โอเคทำกินเองก็ได้นะใน อี พี นี้นะจ๊ะมือเป็นอะไร มือเป็นอะไร ทำกินเองก็ได้นะใน อี พี นี้เราจะอยู่กับเมนูแกงเลียงกุ้งสดแกงเลียงกุ้งสดที่ว่าไหนสดขนาดไหนใส่เข้าไปเป็นเป็นกุ้งก็คือสุก ไม่เกี่ยวกันถูกปะแกงเลียงกุ้งสดนะคะรสดีรสเด็ดฝีมือแม่เช่นเดิมนะจ๊ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูเมนูนี้ทำกันยังไงนะคะซึ่งคนพากย์อาจจะพากย์ได้ไหม ไม่ถูกเท่าคนปรุงรสนะโอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ทรายนิดนึงนะคะปีนี้ขอมุ่งหน้าเข้าสู่ ห้าพัน subscriber เยอะไปปะวะ ประมาณนี้แล้วกันนะจ๊ะโอเคข้ามไปดูวิธีการทำแกงเลียงกุ้งสดกันค่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันท้ายคลิปค่ะ
มาค่ะมาดูส่วนผสมของพริกแกงของแกงเลียงนะจ๊ะใส่จะแปะรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะคะผักที่ใส่ใส่ก็จะมีบวบเห็ด ฟักทองใบโหใบแมงลัก กุ้งสดนะคะแล้วก็ข้าวโพดอ่อนๆอ่าเริ่มต้นจะใส่น้ำลงไปเลยจ้ะเทประมาณเท่าไหร่ไม่รู้แต่ดิฉันคิดว่าน่าจะประมาณหนึ่งขวดเต็ม หนึ่งขวดเต็มด้วยนะอ่ะเริ่มต้นนะคะละลายพริกแกงลงไปจ้ะทุกคนละลายพริกแกงเลียงลงไปพริกแกงเลียงที่แม่ใส่โขลกก็จะมีกระเทียมพริกขี้หนูกะปิกุ้งแห้งแล้วก็พริกไทยนั่นเองค่ะซึ่งวิธีการโขลกเนี่ยแล้วแต่ทุกคนเลยว่าจะโขลกละเอียดหรือจะปั่นแต่ทางที่ดีคือความอร่อยนั้น ต้องโขลกแน่นอนปรุงรสชาติให้เสร็จสรรพนะจ๊ะรสชาติต้องปรุงให้เข้าที่ให้รู้สึกว่าพอดีพอดีแล้วนะคะถึงจะทำการใส่ผักทุกอย่างใหม่ทีนี้ผักที่ใส่เนี่ยใส่ผักที่สุกยากก่อนเออก็คือฟักทองแล้วก็ อะไรนะข้าวโพดอ่อนเออใส่ผักพวกนี้ลงไปก่อนนะคะแล้วพอผักเริ่มสุกแล้วเนี่ยจึงใส่ผักที่เหลือแล้วก็ใส่เนื้อสัตว์เป็นอย่างสุดท้ายตามด้วยใบแมงลักนั่นเองค่ะเอาล่ะเดี๋ยวใส่ให้ทุกคนไปดูวิธีการทำนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันท้ายคลิปเช่นเดิมค่ะไปกันเลยจ้า
โอเคเป็นยังไงกันบ้างคะในครัวร้อนไหม ร้อน ร้อนมาก แล้วการถ่ายคลิปเยี่ยงนี้ก็คือร้อนมากนะคะ โอเคค่ะสำหรับแกงเลียงกุ้งสดเป็นยังไงกันบ้างนะคะทำง่ายสบายๆเบาๆ แกงเลียงผักรวมก็ได้นะทุกคน ใส่เนื้อสัตว์เข้าไปเป็นกุ้งสดอะไรอย่างนี้ ซึ่งแกงเลียงกับผักเนี่ยเหมาะที่สุดก็คือเนื้อกุ้ง กินบ่อยนะคะ เป็นเมนูที่เขาเรียกว่า อืม เป็นทีเด็ดของแม่เลยอะ เพราะว่าคือแม่เนี่ยจะชอบเวลาไปต่างจังหวัดนะคะ ไปหาญาติญาติเนี่ย คือสิ่งที่แม่ได้รับกลับมาเนี่ย คือทำกับข้าวรสมือดีมาก อร่อยมาก แล้วแกงเลียงฝีมือของแม่ทรายนะคะ ไม่เหมือนกับคนอื่นนะ คือเราทำกินเองอะ พริกโทพริกไทยอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจัดหนักจัดเต็มมากทุกคน แล้วทรายชอบเพราะว่าเวลาที่ทรายรู้สึกแบบไม่สบายอย่างเงี้ย แล้วกินแกงเลียงอะมันรู้สึกสดชื่นทุกคน น้ำซุปเผ็ดๆ แล้วก็มีความร้อนในปากอะ มันทำให้ร่างกายเรารู้สึกเราขับเหงื่อออกมาได้จริงๆนะ อาจจะเป็นเพราะว่ารสของพริกไทย แล้วก็ได้กับผักที่เคี่ยวจนมันเปื่อยอะ นุ่มพอดีอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งใส่เป็นอีกเมนูนึงที่ใส่ชอบมากนะ แต่ว่าเอ่อแกงเลียงเนี่ยอาจจะดูเป็นแกงของคนสมัยก่อนก็จริงนะคะ หรือว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เราอะในปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะติดอาหารฝรั่งมากเกินไปนะคะ ซึ่งบางอย่างก็ดีบางอย่างก็ไม่ดีเอาละคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมรับดูเมนูแกงเลียงกุ้งสดกับทำกินเองก็ได้นะของสายน้ำลายพุ่ง น่าจะหิวข้าว ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ดูจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ไซด้วย ฝากติดตามทางช่องทางแฟนเพจ Facebook Waresine Baking Studio และ Waresine Bakery Cafe and Shop ด้วยนะคะ ช่องทางอื่นๆ ฝากติดตามด้วย TikTok ไอ จี Line Boom Waresine นะคะ อ่านสาระดีๆ หรือว่าอยากดูคอร์สเรียนทำขนมเพิ่มเติม หรือดูอะไรอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท waresine ดอท คอม นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องกินเองก็ได้นะอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ อี พี นี้ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ บ๊ายบาย
Sorry ass D J.